เขาก็กรอบอร่อยดี แต่คุณแม่ไม่เอาละอิ่ม อิ่ม ถ้าไม่อิ่มเนี่ยนะบอกนะ ไม่ต้องบอก ถ้าถ้าหิวไม่ต้องบอก ก็ถึงว่าตอนเนี้ย แม่อิ่มมากๆสุดๆเลย
แซวเยอะเดี๋ยวก็โดน
ขยันขยันขยอก็ไม่ยอมรับ ร้านอาหารครัวริมคลอง ดูบรรยากาศ แต่คลองนี้ไม่รู้ชื่อคลองอะไร
ของหวานร้อยยี่สิบครับ เนี่ยสามตัวแล้วมีหนวดให้
แม่ซื้อส้มโอเหรอ ซื้อเหรออ๋อซื้อส้มโอเขาแกะแล้วใช่ไหม
อืม
โอเค ตรงนี้คลองอะไรครับ
บางม่วงครับ
บางม่วง คลองบางม่วง
ลูกบอกสั่งปลาหมึกมาแล้วก็เลยไม่เอา
อ๋อเหรอ โอเคบรรยากาศดีนะ
น้ำมันลงนะ
อยู่นะสวยนะ คลองบางม่วง โอ้ ไปไหลออกไหนอ่ะ
เจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยา แล้วแล้วไหลมาจากส่วนไหน
หน่อยเจ้าพระยาเข้าออกเข้าออกกันอยู่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ เป็นคลองคล้ายๆคลองซอย มีน้ำขึ้นน้ำลง
ขึ้นมันก็ไหลเข้าน้ำออกมันก็ไหลลง
ครับ ประมาณนั้น โอเค นี่คือบรรยากาศ ที่ ร้านอาหารครัวริมคลอง คลองบางม่วงไม่รู้ว่าหนูนั่งอยู่ตรงนี้ ไม่เห็น เดินชิ่งห่างหายไปเลย โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวได้เป็นบรรยากาศครัวริมคลอง รถจอดอยู่ข้างหน้า อันนี้สวยดี มีต้นไม้หลากหลาย โอเค นี่ วันนี้แน่นมากเลย วันนี้เป็นวันแม่ วันแม่คนเขาก็มากันเยอะ แทบไม่มีที่จอด รถเราจอดตรงเนี้ยจะร้อน ร้อนมากๆเลยแหละอืม
ขอมะนาวเลยว่าเค็ม
โอเคเรามีข้าว
เค็ม
แล้วก็มีอ่าปลาทรายทอดกระเทียมพริกไทย แล้วเราก็มีอ่าสารพัดเหม็น ห้า ห้าฉุน <laughs> มีฉุนอะไรบ้างก็ไม่ทราบ นะมีชะอมอะเนาะที่ฉุนอยู่มีกระสตอด้วยเหรอ ฉุนอยู่แล้วมีอะไรฉุนฉุนอีก ก็มีห้าฉุนไม่รู้มีอะไรฉุนอีก ประมาณนั้น นะวันนี้วันแม่โชคดีมากเลย คุณลูกก็พาคุณแม่มา รับทานอาหารที่ร้าน ครัวริมคลองนี่คลองอยู่ข้างหลังนี่
ครัวชายคลอง
เขาเรียกว่าคลองบางม่วง นะครับ
ครัวชายคลอง
นะฮะ ชื่อร้านครัวชายคลองแต่เป็นคลองบางม่วงสวยมาก บรรยากาศดี เห็นไหม เห็นไหมครัว ชายคลอง บรรยากาศดีมีเรือขายของด้วยนะ แล้วก็วิวสวย เห็นไหมสวยมากเลย โอเลย ครัวชายคลองคลองบางม่วง ออกแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คงจะวนไปวนมาระหว่างน้ำขึ้นน้ำลงตอนนี้น้ำกำลังไหลลงไปเข้าใจว่าแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ ประมาณเวลาเขาซื้อของเขาก็มีกระเช้าส่งของรับเงิน อะไรเงี้ย สะดวก เวลาจะส่งก็ใช้กระเช้าเอา ประมาณนั้นเลยส้มโอก็อร่อยนะเมื่อกี้ทานไปแล้ว ใช้ได้เลย นะเขามีหมึกปิ้งด้วยนะ เออไปดูคิดว่าแม่เขาสั่งหมึก แม่เขาไม่ได้สั่งหมึกเนาะ เสียดายอยู่คุณคุณลูกสั่งหมึกย่างมาให้แล้ว เราก็เลยไม่ต้องไปสั่งที่เรือ ประมาณนั้น ดูสิอาหารโปรดของ ลูกสาวกับของคุณแม่ก็ทานกัน ข้าพเจ้าไม่ทาน ข้าพเจ้าจะรอ <laughs> ยังไม่มานะไอ้เขามีส้มตำด้วยเหรอเขามีส้มตำด้วยนะ คุณแม่สนหรือเปล่า มามีเขามีส้มตำด้วยนี่ เออ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ได้น้ำมะนาวมันด้วย โอเคเพิ่มรสชาติ บรรยากาศ ไอ้เจ้านี้ของเราหรือเปล่า มันเขาเดินเลยอ่ะเขาเลยไปแล้ว เอ๊ะลอยสักพัก
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ โอ
นี่ขนาดสั่งตัวเดี้ยวนะ
นี่นะตัวเดียวแล้วพอเลย ฉันนึกว่าเอ๊ะทำไมไม่สั่งมาตัวเดียว แหมแต่พอเห็นตัวก็โอเลย ตัวเขาใหญ่ ต้องรับภาระและงานเนี้ย เทียบกับมือหน่อยตัวใหญ่มาก ฉันนั่งตรงนี้ดีกว่า ฉันนั่งตรงนี้อึ๊บ
ไปตรงนั้น
นี่นะครับ หมึกย่างบิ๊กบิ๊ก ไอเราก็นึกว่าตัวเล็กๆโอ้
สะใจอ่ะ
สุดยอดเลย
ตาเขาใหญ่ดิ
โอ้ให้หมึกตัวใหญ่มาทีเดียว เราก็จะทานข้าวอุ๊ย ประมาณนั้น
ที่หนูบอกอะ
ฮะ
มันคือมะพร้าว
อ๋อ ห่อห่อหมกมะพร้าวอะเหรอ
ดีไหมล่ะ
ห่ออ๋อห่อหมกมะพร้าว ก็โอเค แค่นี้ก็พอแล้วห่อหมกห่อหมกทะเลมะพร้าวใช่ไหมอ๋อเรามีเรือนักท่องเที่ยวมา นู่นนู่นนู่นบึ้มบึ้มไปนู่นแล้ว ว้าวว้าวอยู่ อ๋อ ว่ามีเรือพานักท่องเที่ยวด้วยนะ สุดยอด โอ้เรือก็มีไปแล้วลำนี้มาอีกลำหนึ่ง ครับเจ้าก็มองไม่เห็นนู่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 น นู่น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  ว้าวว้าวเลยโอเค อ๋อสนใจหมึกย่าง
อืม
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่ทราบ
ไม่รู้น้ำจิ้มเป็นไง
เนี่ยไม่รู้นะอร่อยไม่อร่อยนะ เดี๋ยวจะลองชิมดู โอเคนะ จะขอชิมปลาหมึกหน่อย ปลาหมึกเขารสชาติเป็นยังไง อืม น้ำจิ้มอ่ะ โอเคเขาจัดจ้านนะลูก คุณแม่ลองชิมรสชาติเขาจัดจ้านดีมาก ใช้ได้เลย น้ำจิ้มเขาก็จะเผ็ดนิดๆนะ เผ็ดเผ็ดหวานหวาน คือลงตัว น้ำจิ้มเขาใช้ได้ เห็นไหม เนี่ยน้ำจิ้มเขาใช้ได้ อร่อยทีเดียว คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะนะ แต่ว่า อัน <coughs> อันนี้มันเข้มข้นดี ประมาณนั้นนะครับตัวนี้ปลาทราย ก็เดี๋ยวจะลองชิมว่าปลาทรายก็เป็นยังไงบ้าง นะ แล้วทอดกรอบอ่ะกระเทียมพริกไทย ดูท่าทางแล้วน่าทานอยู่ นะครับ โอเคนะ อันนี้คือ ปลาทรายทอดกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวจะลองทานดู นะครับ อืมมันก็อร่อยนะ ปลาทราย ปลาทรายทอดกระเทียมพริกไทย ชิมกุ้งแล้ว
มันมีผักมีเส้นหมี่
ก็โอเคอยู่
สั่งน้องเขาไว้
กุ้งก็รสชาติแบบกุ้งนี่ก็เหลืออีกสองอย่าง ที่ยังเหลือบนโต๊ะแล้วที่สั่งมาอีกสองอย่าง กำลังเดินทาง ระยะมันไกลกว่าจะมาถึงก็ใช้เวลานิดหนึ่งพื้นที่นี้ อยู่ ครัวชายคลอง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่นนทบุรี นะครับ ปลาลวก จิ้ม เขาลวกมา แล้วก็มีน้ำจิ้มให้จิ้ม ประมาณนั้นนะครับ
มันไม่สวย
กุ้ง ราดซอสมะขาม นั่นน้ำมะขาม อันนี้เครื่อง อันนั้นกุ้งกุ้ง ตัวใหญ่อยู่สี่ตัว ถึงไหม สี่ตัวนะ ตัวประมาณ
นี่กุ้งมันทำไม เขาแบกหัวเหรอ
อืม
ไม่น่าสนใจอ่ะ
นี่ลองชิมหน่อยดิ
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย
กุ้งกุ้งซอสมะขาม แต่เขาไม่ได้ราดน้ำมาให้ นะเขาแยกส่วนมาแบบนี้
เดี๋ยว ใจเย็น
ก็เดี๋ยว จะลองชิมอ่ะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่คาดว่าอร่อย กุ้งซอสมะขาม
อืม
อร่อยใช่ได้ ใช่ได้ใช่ได้
อืมอร่อย
โออยู่ โอทีเดียว
นี่มันก็เคยผ่านนะแต่เราไม่เคยแวะมาเลยนะ
ลองดูดิแม่ลองทาน
ไม่เอาแล้วเอียมแล้วกินกุ้งตั้งหลายตัว มันไม่เหมือนกันนะคะคุณแม่ ไม่เอา
ตอนนี้แม่ก็บอกแพ้กุ้ง กุ้งจานแรกอะ เกือบหมดแล้ว นะ แต่กุ้งซอสมะขามเนี่ยก็กรอบอร่อยดี แต่คุณแม่ไม่เอาละอิ่ม อิ่ม ถ้าไม่อิ่มเนี่ยนะบอกนะ ไม่ต้องบอก ถ้าถ้าหิวไม่ต้องบอก เพราะถึงว่าตอนนี้ แม่อิ่มมากๆสุดๆเลย
แซวเยอะเดี๋ยวก็โดน
ขยันขยันขยอก็ไม่ยอมรับ
กินเท่าไหร่นะห้าหรือหก
อันนี้
ห้าจาน
อันโน้นและอันโน้น ที่เหลือกลับบ้าน
ไอ้สามเหม็นหมดไปแล้ว
วันนี้ พอสมควรแก่เหตุ ก็เหลืออีกนิดนึงปิดท้ายของหวาน
ไอ้สามเหม็นอร่อย
ก็โอเคเลยนะครับ ถ่ายซิต้นนี้ต้นอะไร ไม่ใช่ต้นไทรแล้วมั้งน่าจะเป็นต้นโพ ใบคล้ายๆ แต่เป็นโพยักษ์นะ ใหญ่ ดูแล้วร่มรื่นดี นี่บรรยากาศหัวมุม แล้ว ด้านหน้านั้นก็คือสะพาน นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องกลับรถใต้สะพาน ย้อนกลับไปดอนเมือง เห็นไหม พอเห็นนะก็มีเรือนะบ้านโน้นอ่ะ เห็นไหม นี่เรือหางยาว ไว้ใช้ตอนหน้าน้ำหลาก นะ ประมาณนั้นเลย แต่บ้านทรงไทยอ่ะสวย แต่อาคารนั้นไม่รู้อาคารอะไร อาคารตรงนี้ เอาน้ำหอม มันสวยดีนะ ต้นนั้นอ่ะ ใช้ได้เลย นี่ก็พยับหมอก พยับหมอกสีฟ้าสวย แต่ไม่รู้มีปลาอะไรนะ น่าจะเป็นว้าววันนี้มีเรือมา เติ้นเต้ย มาแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นเรือ อันนี้เขาก็สัญจร พาเที่ยว นะ อืมโอ้โหซิ่งเลยซิ่งเลย เป็นคลื่นไปเลยนะ ดีนะ คลองนี้ไม่มีสวะ ไม่มีผักตบชวา นะ จะว่าไม่มีก็ไม่ได้มีอยู่หน่อย มีอยู่หน่อย นิดหน่อย ประมาณนั้น อันนี้ก็ไหลไปตามน้ำนะออกแม่น้ำเจ้าพระยา ประมาณนั้นเลย ไอ้ริมตลิ่งริมนี่เขาก็เสริม ไม่ให้ตลิ่งพัง ก็ถือว่า เส้นนี้ผ่านการพัฒนามาได้ระดับหนึ่งแล้ว ประมาณนั้นเลย นะครับฟางยักษ์ ต้นโตมากเลย ต้นใหญ่ นะ ข้อข้อดีอ่ะมันทำให้ ร่มรื่น ตรงที่นั่งใต้หลังคาเนี้ยถ้าไม่มีต้นหูกวางยักษ์ต้นนี้ ก็คงจะร้อนอยู่ แต่ตอนนี้เย็น มีต้นกระจงด้วยนะ ใช้ได้เลย ต้นไม้เขามีความหลากหลาย อ้าวขนมเข้ามาแล้วเหรอ มาเงียบกริบ ปิดท้ายล้างปากหน่อย เพื่อเอ้า อ๋ออยู่นี่เองมาพอดียังไม่ใช่ โอเคมีสละลอยแก้ว มี บัวลอยอะไรนะ บัวลอยเผือก แล้วก็ อะไรเนี่ยของคุณแม่ ทับทิมกรอบ แล้วก็ ของกว่ากลับบ้าน <laughs> ของกว่ากลับบ้าน โอเคเลย ปิดท้ายรายการ
กินไหมกินไหม
ขนมก็น่าจะอร่อยอะนะ
อืมอืม
อันนี้สละลอยแก้ว
อืม
นะ ถ้าดูในนี้ก็บรรจุมาให้ประมาณ ห้าเม็ด หนึ่งถ้วย ถ้วยละห้าเม็ด นะ ลองชิมน้ำก่อน เอ้าก็ผมชื่อสละ มันเปรี้ยว สละมันเปรี้ยว โอเค เราก็ใส่น้ำเชื่อมนิดหนึ่งนะ แล้วก็ ใส่เกลือนิดนะมั้ง เพราะรสชาติมันจะเป็นสามรสอ่ะ เปรี้ยวหวาน เค็ม
มันนุ่ม
นะ มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็ม นะประมาณนั้น
อันนี้ค่ะ
อืม เออ
โอ้เปรี้ยว
อืม เขา
เปรี้ยวเหรอ
เขาแช่น้ำแข็งมาจริงอ่ะ แต่มันเปรี้ยว สงสัย จะไม่ใช่สละสุมาลี น่าจะเป็นสละเนินวง เปรี้ยวสุดๆเลย โอเคนะครับนี่โชคดีนะ คุณแม่ก็เอาอะไรมาให้เนี่ย อืม ทับทิมกรอบ
แล้วทำไมวันนี้สั่งสลัด
<laughs> น่าจะถูกใจหน่อยนะมั้งทับทิมกรอบ งงไม่เปรี้ยวแล้ว อืม อืมไปกันได้หน่อย โอเค โอเคนะครับ